แล้วทำไมมึงย่ออ่ะมึงย่อทำไมเนี่ย
ก็
เฮ้ยเอาว่ะในสุดเราก็สูงเท่ากัน
ขอโทษ นี่แหละความเสมอภาคเพื่อน
เฮ้ย เจ็ดแค่
โอ้ยนี่ปืนลั่นใส่ขาตัวเอง
<laughs>
กดกดผิดกดข้างนี้
เนี่ยเล่นใช้ปืนมันต้องระมัดระวังนะ
ไม่โดน
พร้อมหรือยัง
กูกระตุกใช่ไหมเวลากูเดินอ่ะ
เฟิร์ส เอาอะไรดีวะมีสองคนพอดีเลย
แสดด้วย
มึงไม่เกี่ยว
กูแต่กูเอาคนหลังอ่ะกูคนหลังอ่ะถ้าจะเก่งดูดิ
อะไรเก่งหมายถึงอะไรเก่ง
เนี่ยเมื่อกี้มันเดินให้อย่างเงี้ยเมื่อกี้มันเดินให้อย่างเงี้ย
อืม ขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมน้องสาว มึงว่าก่อนตายเขาทำอะไรวะทำไมเขาถึงใส่ชุดนี้
ไปที่นี่มันมีน้ำอยู่
ไหนน้ำวะ
ทะเลสาบไปด่านแรกอ่ะ
To get through here. Let's see.
นี้เราก็ลงตัวดิ สองคนสองคนคนสองคนก็เราสองคนพอดี
ได้
เหลือคนเดียวแล้ว
เหลือละ ตามันสีฟ้าเนี่ย
อะไร
ตามันสีฟ้าเนี่ย
กูกูเป็นลูกครึ่งไง
ครึ่งอะไรอ่ะ
หาระเบิดดิ
เฮ้ย นี่
มันใส่มันใส่ได้
ใส่ไง
ไอ้นี่กูใส่ดิ นี่กูลองดิเฮ้ยใส่แล้ว หันหน้ามาดิ
นะ ใครใส่กลัว ไอสัตว์แล้วก็สนกลัว
ไม่มีในกล่องไม่มีอะไรเลย
ไอเฮียกูรู้เสียงเก็บอยู่
ไม่มี เขาบอกเอา
ไอเฮียได้ปืนใหม่ แค่ผ้าเดินโคตรแปลกอะ ปวดขี้ เอ้าเข้าไม่ได้
กระสุนหล่นพื้น กล่องมันไม่มีอะไรตอนแรกอยู่แล้ว
นี่เลย พ่อมึงมาไอ้ต้า
กูเอง กูอะ
เชีย
กูเท่ปะ
กูบ้าง
เจ็ดแค่
โคตรเท่อีกอันหนึ่งเอามาทำไม
ถือพวกความเท่อะ
เดี๋ยวปืนลั่นไม่ใช่หรอก
เฮ้ย อีกสองวะ เฮ้ยมันต้องยิงระยะหวังผลดิไม่งั้นมันเปลืองกระสุน เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ตายไม่ตายเลยนะ
ที่เหลือมึงเก็บงานไง กูเก็บหมดเลยเนี่ย
แล้วกระสุนมึงจะหมดเหรอ อย่าบ่นแล้วกัน
เหี้ยเลยเจ็ดนัด
เฮ้ย
ต้า ภารกิจ
ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ คืออะไรวะ
ไหนข้าวผัดกะเพราอ่ะ
ไม่มีอะ ถามหาข้าวผัดกะเพราในวันที่โลกล่มสลาย
รู้ไหมว่า กูยอมฆ่ามึงแลกกับผัดกะเพรา
มึงก็จงรู้ไว้ด้วยว่ากูก็ยอมฆ่าเหมือนกันฆ่ามึงเหมือนกันเพื่อแลกกับ ข้าวผัดกะเพรา
อ่ะบทกู อ่ะ เอาตรงไหนก่อน
ว่า เข้าไปถามคนในนั้นดิ
ได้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 
คุยกับเขาดีๆนะ
ได้ ผัดกะเพราป้าผัดกะเพรา
อะ
สูตรลั่น
มีคนมา รออยู่หน้าห้องอะ
ผัดกะเพราเปล่า เฮ้ยเชี่ยโอ้ยเดี๋ยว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 
โอ๊ยโดนเข้าหลัง อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
ขับอะไรเนี่ย เฮ้ยน้องเขาเป็นมิตรว่ะ สงสัยเขาจะชอบกูอะ
ลองเข้าไปคุยดิ
มึงว่ากูขอเบอร์เขาจะให้เบอร์กูวะ
ลองเข้าไปคุยดูก่อน เด็กกูกิ้วคุยไปแล้วน้องเขาไม่ชอบกู
โอ๊ย น้องเขาไม่ชอบกูเหรอ โอ๊ย
เขาชอบมึงหรอก
โอเค
อ่ะ แบ่งกันกิน
เฮ้ย
บอกมาโตแล้วกัน
รถอะไรอ่ะ
ฮะรสชีส
มันเลอะโอ้เฮ้ย ไม่ถึง
เดี๋ยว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 มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำความสะอาดให้
อ่ะ
<laughs> หาเรื่องกูใช่ไหม
ลบลบลบ ลบลบลบ ลบ
อืม อืม
อืมเชื้อโรคตายละ
ไม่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 
เก็บขึ้นมา เดี๋ยว
จะพอละ กูล้างให้แล้ว
วางไว้
ล้างให้แล้ว อืมอร่อยไหม เยี่ยม เยี่ยมโอ้ ต้ามีกระสุนเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
โอเค เดี๋ยวปลดเมาที่มามากับกู
อะไรนะ
ถ้ากระสุนหมดมากับกู มีหกสิบไง
อะไรนะ
กระสุนหมดมากับกู
เอาที่ไหนอะ
เอากับกูเนี่ย
เอาเอาที่ไหนอะ
เอาที่เนี่ยแหละ
ตรงนี้เลยนะ
หมดตรงไหนก็ตรงนั้นน่ะ
หันหลังมา
ฮะ
หันหลังมาสิ
มึงทำอะไรกูเนี่ยเดี๋ยวมึงทำอะไรกู
หันหลังมา
จะทำอะไรกู
หันหลังไปก้มลง
อืม โอ้ ทำอะไรกูดีนะเมื่อกี้กูขมิบทัน
เฮ้ยโคตรเท่ว่ะ
Here I am, risking my life so I can wipe my hometown off the face of the earth.
แต่ว่ามัน ธรรมดาไปว่ะ ว่าต้องอย่างนี้
ว่ามึงไง
<laughs> Anything to make my kids sleep easier at night.
ไง
ใช้ได้ว่ะ
ถามกูเมื่อยไหม
เฮ้ยทำไรเอาวัยรุ่น
เออไม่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 ผมไม่ได้ไม่ไม่ไม่
ทำไรอะเสพอยู่นะเสพอยู่
ไม่ ไม่ได้เซฟ
นะเสพยานะเสพยานะ
ผม ผมทำอุปกรณ์ผมไม่ได้เสพ
อุปกรณ์อะไรนะเสพยานะอยู่นะ
ไม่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 ได้เสพทำอุปกรณ์
อุปกรณ์อะไร อยู่ว่าเสพยานะ
ไม่ได้เสพ
มาเลยมาเลย ออกมาออกมา
ทำไมตัวเตี้ยทำไมอยู่ดีตัวเตี้ยกว่าไอ้นี่วะเอ้า เฮ้ยระเบิดปะระเบิดปะเนี่ย
นี่ไงไม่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 มันเป็นคลังอาวุธ
ใต้ตัวน่ะ อ๋อ
จัดการเองเพื่อน เฮ้ย ฝั่งนี้ โอ้โห
เยี่ยม
easy ว่ะ เก็บงานดิ ไหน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 
เฮ้ย นี่
นี่เฟิร์สได้ปืนอะไรเฮ้ย โอ
โหต้า
้
ถอยก่อน
แต่คนหน้าไม่อยากยิงเลยแต่ขอโล่นะน้อง
กูยิง
โหโคตรมันว่ะ
สุดยอด ยิงโคตรมันเลย
เฮ้ยน่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นก็ปืนใหม่ปืนใหม่ ต้ามันมาอีกสองตัว
เดี๋ยว
กระสุนอยู่นี่มากระสุนนี่
กูก็มีกระสุน
ไม่กระสุนใหญ่นะปืน
ไม่รู้อะไหนขอลองดิ อุ้ย
ไม่มาไม่หยุดเลยวะ
โคตรแรงเลย
อ่ะกระสุนหมดแล้ว มาได้ได้มีมี
ฮะ sorry sorry นะเพื่อน นี่แน่ โคตรแรง